การเลือกตั้งอีกที่ที่น่าจับตามองก็คือการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ก่อนที่จะไปถึงสนามเลือกตั้งใหญ่ ทุกคนจากทุกพรรคการเมืองก็จะต้องผ่านการเฟ้นหาผู้แทนของพรรคการเมืองไปชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐกันก่อน ตอนนี้ทุกสายตาจับตามองไปที่รัฐนิวแฮมป์เชอร์นะครับ และดูเหมือนโดนัลด์ทรัมป์จะหมดคู่แข่งในการชิงตำแหน่งผู้แทนพรรครีพับลิกันเพื่อลงสู้ศึกเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนไปอีกคนหลังจากที่รอน ดีแซนทิสประกาศถอนตัวและหันมาสนับสนุนทรัมป์ไม่กี่วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งขั้นต้นในรัฐนิวแฮมป์เชอร์ครับ
Greetings from Florida. The warmth of being home is a reminder why I've chosen public service. From joining the United States Navy and serving in Iraq,
รอน ดี แซนทิสผู้ว่าการรัฐฟลอริดาวัย 45 ปี
representing the people in the U.S.
ประกาศถอนตัวจากการชิงตำแหน่งผู้แทนพรรครีพับลิกันเพื่อลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ ให้เหตุผลว่ามองไม่เห็นหนทางที่ชัดเจนในการคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง หลังจากผลสำรวจชี้ว่าดีแซนทิสได้คะแนนนิยมเพียงหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ โดยผู้ว่าการรัฐฟลอริดาได้หันมาสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐแทน
Well, I've had disagreements with Donald Trump, such as on the coronavirus pandemic and his elevation of Anthony Fauci. Trump is superior to the current incumbent, Joe Biden. That is clear. I signed a pledge to support the Republican nominee, and I will honor that pledge. He has my endorsement because we can't go back to the old Republican guard of yesteryear, a repackaged form of warmed-over corporatism that Nikki Haley represents.
อาจารย์ด้านการเมืองประจำมหาวิทยาลัยนิวแฮมป์เชอร์ตั้งข้อสังเกตว่าการถอนตัวของดีแซนทิสน่าจะเอื้อประโยชน์ต่อทรัมป์มากขึ้น เนื่องจากบรรดาสมาชิกพรรครีพับลิกัน ที่
It was pretty evident that
มีสิทธิ์ใช้เสียงก็จะหันไปเทคะแนนสนับสนุนทรัมป์แทน
Ron DeSantis really has put all of his campaign focus into Iowa.
นะครับ โดยผู้สมัครที่เหลืออยู่ เพียง 2 คน
And the guess there was that he had to win Iowa or he wouldn't have a chance for much else.
ก็คือทรัมป์ และนิกกี้เฮล ลี่ จึงพยายาม ช่วงชิงคะแนนในช่วงโค้ง สุดท้าย
And I think that
ก่อนที่การเลือกตั้งขั้นต้นจะเปิด ฉากขึ้นในวันพรุ่งนี้
And Ron DeSanctimonious and Nikki Haley and
ตามเวลาท้อง ถิ่นของสหรัฐ
all the rest of the pack will never do what it takes to secure the border.
โดยเฮลลี่ก็ แสดงความ พร้อมในการสร้างประวัติศาสตร์
They'll never do what it takes to make our country great again.
ด้วยการเป็นประธานาธิบดี หญิงคนแรกของ สหรัฐครับ
I know them. I know them all very well.
And what the people of New Hampshire should know is when we win the presidency in this country, I will do everything I can to prove to you that you made the right decision. But for now, I'll leave you with this. May the best woman win.
ขณะที่ทรัมป์ได้ชูการยกเครื่องนโยบายต่างๆของรัฐบาลชุดปัจจุบัน
Now, I can't use the name Ron, so I'm not going to use Ron anymore, but let's use some of other candidates, right? Nikki Haley is doing really well, which is not true. She's doing really poorly. She's losing by a lot. This is not what we want. Our movement is pro-borders, pro-jobs, pro-freedom, and 100% pro-America. Pro-America.
สำหรับการหยั่งเสียงแบบคอคัสที่รัฐไอโอวาเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาทรัมป์ได้คะแนนกว่า 50,000 เสียง หรือกว่าร้อยละ 51 นะครับ กวาดชัยชนะไปได้อย่างท่วมท้น ดีแซนทิสคว้าอันดับที่ 2 ร้อยละ 21 เฉือนเอาชนะเฮลลี่ที่ได้ร้อยละ 19 อย่างเฉียดฉิวครับ